ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกมสั้นๆนะคะ ชื่อเกมว่า อ่านว่าอะไรเนี่ย My Angel Can't Be This Beautiful นะคะ ของคุณเซดี้ใช่ไหม น่าจะอ่านว่าเซดี้นะคะ ก็มันเป็นเกมสั้นๆที่เล่าเกี่ยวกับเขาโปรยไว้ว่าเราเนี่ยคนเล่นใช่ไหม มักจะถูกหลอกหลอนด้วยฝันร้ายเสมอมาเลย แต่วันนี้เนี่ย วันนี้หรือคืนนี้มันแตกต่างออกไปเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ เขาเขียนไว้แค่นี้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทกลอนเด็กเหรอ ที่เกี่ยวกับแบบเหมือนเป็นนางฟ้าที่ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปให้คนได้ประมาณเนี้ย แนวไหนวะเนี่ย อ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ภาพมันเตะตานะ ไมรีนก็เลยหยิบมาเล่นนะ มาลุยกันเลย ฝันร้ายเนี่ยหลอกหลอนฉันเสมอเลยนะ ตั้งแต่ที่ฉันยังเล็กเลยอ่ะ โอ้ ฉันน่ากลัวการนอนหลับมากเลย เนาะ ฮะ ค่ำคืนที่นอนไม่หลับคืนแล้วคืนเล่าเนี่ย มันก็ทำให้ฉันกลายเป็นคนที่พารานอยด์แปลไทยว่าอะไร แบบว่าตื่นตระหนกระแวงนู่นนี่แบบไม่ค่อยไอ้นี่ใช่ไหม คนเราเนี่ยไม่นอนอายุ เป็นเกมที่แอบอินนะเนี่ย คนนอนไม่ค่อยหลับเหมือนกัน มนุษย์เราเนี่ยนะ อยู่ไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่ได้นอนอ่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้นอนแบบหลายค่ำคืนใช่ไหม จากหลายคืนกลายเป็นหลายวัน มันก็เลยเกิดฝันร้ายอย่างนี้หรอ แต่ไมรีนยังไม่เคยถึงจุดนั้นนะ ยังนอนได้อยู่ แต่ว่าเร็วๆมานี้เนี่ย ฝันร้ายพวกนี้เนี่ย อยู่ๆมันก็หยุดไปนะ อ้าว Shadowy Figure เหมือนเห็นเงาอะไรบางอย่างใช่ไหม มีปีกด้วย แล้วก็แบบมีแสงด้วย ไอเงาที่ว่าเนี่ย เหมือนจะต่อสู้แบบจนฝันร้ายฉันมันหนีหายจากไป อ๋อฮะ โอ้ ฉันก็เลยรู้สึกว่าสติสตางค์ของฉันเนี่ย เหมือนฉันต้องชดใช้หนี้เขา ฉันติดหนี้เขาเลยนะ ไอเงาวันนั้นใช่ไหม อ่ะ อันนี้คือเงาที่ว่าเนี่ยเหรอ ทำร้ายงั้นเหรอ ฉันได้ยินเสียงนั้นงึมงำอยู่ที่หู มีมือที่อบอุ่น มีมือที่อ่อนโยนใช่ไหม วางบนหน้าฉัน เนี่ยเหรอ มันเย็นนะ แต่ว่าอ่ะไหนบอกไอ้เนี่ย มันเย็นนะ แต่ว่าก็ขนลุกเลย พอแบบสั่นเลยพอมาแตะที่ร่างกายใช่ไหม เพราะร่างกายเราอุ่น แต่แล้วฉันก็สะดุ้งรู้ตัว ฉันน่ะนอนอยู่บนเตียง โอ้ ผ้าห่มน่ะเหมือนหล่นลงไปที่พื้นแล้วล่ะ เพราะว่า feverish fit คือเป็นไข้เหรอ แล้วก็ที่หัวเตียงอ่ะมีโคมไฟที่เปิดไฟอยู่ ฉันก็เหมือนงึมงำกับตัวเองหรือเปล่า แปลกจังเลยนะ ฉันก็พยายามจะไม่สนใจนะ ฉันพยายามจะคิดว่าอ้อเนี่ยเตียงฉันเอง ฉันนั่นนี่นู่นอะไรหรือเปล่า พูดเองหรือเปล่า แบบเมื่อเรามาแบบอาจจะป่วยแล้วเป็นไข้แล้วละเมออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอย่างงี้ปะ กลับไปนอนซะเถอะ เจ้าตัวเล็ก Little One ฉันจะปกป้องคุ้มครองเธอเองนะ ไอ้เจ้าหุ่นอันนี้ตัวเนี้ย มันปกป้องฉันหรือเปล่า อ๋อแสดงว่ามันเป็นแบบเป็น figure แบบ physical อ่ะ เป็นแบบเหมือนเขาคงได้มาหรือซื้อมาแล้วเป็นหุ่น something อ่ะ คือตัวนี้เลยใช่ไหม เออ เจ้าหุ่นนี่มันปกป้องฉันอยู่เหรอ ฉันนะนะ ปรารถนาที่จะพบคนที่คอยปกป้องฉันมากๆเลยอ่ะ จนมันชนะความกลัวฉันได้ ตาของฉันก็แบบ สบตาไปใช่ไหม ฮะ There were only scar where I คืออะไรวะ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนพยายามที่จะแบบว่าอะไร ไม่เข้าใจประโยคนี้ ช่างข้าม อุ๊ย อ๋อ คือมองไม่เห็นดวงตาเป็นแค่บาดแผลอย่างนี้เหรอ หนูไม่เข้าใจนะ การที่เขาไม่มีตาเนี่ย ก็คือแอบตกใจใช่ไหม ที่มองเห็นร่างที่อะไรอย่างนี้ โอ้ย จมูก ไอ้นี่เลย ลูกเชฟเป็นซิลกี้ เสียงดังไปปะ ลดหน่อย อ๋อ คือเขาก็เป็นหุ่นอะเนาะ ก็เป็นแบบ ไม่รู้แต่ละส่วนประกอบเขาทำมาด้วยอะไรใช่ไหม มีความ ไหม มีนู่นมีนี่ใช่ไหม ผมเผิม ร่วงลงมาตรงนี้เนาะ มีผ้าพันอย่างนี้ใช่ไหม ดูเพศไม่ออกเหมือนกันหรอ Tattoo figure ซึ่งไม่ใช่ทั้งเพศชายและเพศหญิง เหรอวะ ดูก็เป็นผู้หญิงนะ สวยจังเลยนะเธอเนี่ย แล้วก็ดูน่ากลัวด้วยเหมือนกัน ไหนขอดูเต็มๆหน่อย เออ ก็จริง เธออาจจะหลอกลวงฉันก็ได้นะ ได้ยินเสียงนั้นในหัวอีกแล้ว ฉันก็พยายามเหมือนปิดหัว แล้วก็แบบคิดว่าเออเราคงได้ยินไปเองหรือเปล่า เสียงก้องเสียงอะไรหรือเปล่า ฮะ โอ้ตายแล้วเสียงดังจังเลยนะเนี่ย แสดงว่าได้ยินชัดมากถูกปะ เจ้าหุ่นเนี่ยก็นิ่งไม่ขยับอะไรเลย What? แต่เหมือนกับว่า มีปีกขยับเหรอ ฉันก็เอียงหัวตัวเองนิดหนึ่ง ทำหน้างง ขมวดคิ้ว พยายามจ้องไว้ที่ปากเมื่อกี้ใช่ไหม ภาษาแบบนั้นน่ะพูดไม่ได้นะ วะอะฮะ ฉันก็แบบเลิกคิ้วเลย อะไรกันนะ แอบคิดไปอยู่แป๊บหนึ่งในหัว การบอกความจริงเนี่ยก็ถูกห้ามด้วยอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คิด อันนี้คือคิดหรือพูดก็ไม่รู้เนาะ น่าจะคิดอยู่ในหัวเนาะ ฉันก็พูดเพิ่มไปคิดเพิ่มไป นี่ออกไปจากหัวฉันซะนะ ปีกขยับว่ะ ฉันก็ยิ่งแบบสนใจใช่ไหม ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันสนใจแบบเหมือนกับว่า อินกับการที่ลิปเขาขยับ เอ๊ะลิปอะไรนะ ปากเขาขยับแบบน้อยๆ หรืออะไรก็ตามมากเลย จะ ฮัลโหล อุ้ยมันเซ็กซี่มากเลยอะ นี่ฉันเห็นว่า monster ปีศาจ hot เหรอเนี่ย ใช่ไหม เซ็กซี่เหรอเนี่ย ถ้าทางฉันจะอ่านแฟนฟิกเยอะเกินไปนะ บทสนทนามันก็นิ่งแบบเหมือนไอ้นี่ไปใช่ไหม แต่ว่าเราก็ดูสนใจใคร่รู้กันทั้งคู่ เธอเป็นใครเหรอ ฉันงั้นเหรอ เธอไม่จำเป็นต้องรู้จักหรอกนะ แต่ฉันอยากจะรู้จักเธออะ ขอทำหน้าแบบไอ้นี่อีกทีหนึ่ง ขมวดคิ้วอย่างงี้ปะ ครับ เนี่ยอยากจะกัดซะจริง อยากจะได้แบบ เขาเรียกอะไรนะ น้ำโฮลิโอตัวน้ำศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ได้มาเหอะใช่ไหม ฉันเป็นนางฟ้า นางฟ้างั้นเหรอ คือนางฟ้ามันไม่น่าจะต้องกว่านี้เหรอ ประมาณว่ารูปร่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ คือเสื้อผ้าอะไรมันใดๆมันดูไม่ค่อยจะ angel งี้ป่ะ แบบปัดนิดเดียวก็ไอ้นี่แล้ว มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยอย่างงี้เหรอ เปล่าๆไม่มีอะไร เธอชื่ออะไรอ่ะ แล้วฉันจะเรียกเธอด้วยสรรพนามอะไรดีอ่ะ ฉันไม่มีชื่อหรอกนะเจ้ามนุษย์ เอ้า แต่ว่าเพศอะไรไม่ตอบใช่ไหม ให้เรียกว่าอะไรสรรพนามอะไรไม่ตอบ โอเค งั้นฉันเรียกเธอยังไงก็ได้ใช่ไหม งั้นฉันจะเรียกเธอว่าคิวตี้แล้วกันนะ เขินด้วยอ่ะ ฮะ ฉันน่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้รับใช้ศักดิ์สิทธิ์ภายใต้แอนตืด มันก็วิ่งไปที่เขาแบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ปีกเนี่ยมันขยับนู่นนี่นี่ใช่ไหม แอนเนอร์อ๋อนี่คือชื่อเขาเหรอ เธอน่ะเป็นคนที่คอยปกปักรักษาฉันเหรอแอนเนอร์ อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ ชื่อเต็มของฉันคือแอนเนอร์ขีดก็คือมันไม่ได้เต็มชื่อนี้ถูกไหมมันมีต่อใช่ป่ะ โอเคโอเคเธอชื่อนั้น ฉันก็เหมือนเลื่อนตัวเข้าไปใกล้ โอ้แทบจะแบบได้ยินเสียงของลมหายใจเลยใช่ไหม ฉันยิ้ม อ่ะฮะ รู้สึกอบอุ่นภายในอก ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอุณหภูมิที่มีอยู่ตอนนี้อ๋อคือไม่เกี่ยวกับไข้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ ที่คอยปกป้องใช่ไหม นี่นายไม่กลัวฉันเหรอ ฉันจะกลัวเธอทำไมเล่า ฉันก็ทำเสียงแบบเบาลง จริงๆนะ เธอช่วยฉันเยอะเลยนะฉันน่ะต้องขอบคุณต่างหากล่ะ ฉันยินดีช่วยนะ จีบ monster ซะแล้วไอ้หนุ่มนี่ แต่ว่าฉันน่ะเห็นอะไรน่ากลัวมาเยอะเลย ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้ดีนะ ตาแบบ หน้าก็แบบยิ้มยิ้มฮือไอ้นี่นิดนึงใช่ไหมแต่ตาปิดเนาะไม่มีตาปะใช่ไหม อู้ฉันจะไม่ยอมให้พวกปีศาจพวกนั้นมาใกล้เธออีกแล้วนะ อ่ะสรุปคือฝันร้ายนี่คือ โดนไอ้นี่เหรอ แค่คำนั้นเนี่ยที่เธอพูดออกมาฉันก็แบบเหมือนขนลุกแบบเสียวสันหลังวาบเลย ฉันเชื่อเธอนะ ปีศาจ นางฟ้าอะไรก็ช่างเถอะโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยโลกนี้ เดี๋ยวนะแล้วฉันเห็นเธอได้ยังไงอะ นึกว่าพวกนางฟ้าเนี่ยเขาต้องไม่ให้มนุษย์เห็นซะอีกนะ หรือว่าไม่อยากให้ถูกเห็นอะไรประมาณนั้นอะ เธอก็ไม่ได้กะว่าฉันจะเห็นเธอใช่ไหม โอ้ มันน่าจะเป็นเพราะว่าพลังของปีศาจที่หลงเหลืออยู่น่ะ ฮะแล้วว่าแต่ว่าทำไมเจ้าพวกปีศาจมันถึงตามล่าฉันนะ อืม คือพวกปีศาจเนี่ยเขามักจะอยากทำลายออร่าของวิญญาณที่บริสุทธิ์น่ะ วิญญาณบริสุทธิ์ฉันเนี่ยนะ ฉันว่าฉันไม่ได้มีความจะศักดิ์สิทธิ์แบบว่าศาสนานับถืออะไรใดๆเลย เออแต่เรียกกันอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม แหมเรียกว่า เพียว by Angel อะมันก็นะใช่ไหม เพราะฉะนั้นฉันก็เลยถูกเรียกมาให้ปกป้องนายยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มงงแล้ว อืม ฉันจะใช้พลัง Angel ของฉันเนี่ยทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เลยนะเพื่อปกปักรักษานาย ฉันขมวดคิ้ว ก่อนอื่นเลยนะ คือฉันจะต้องแบบว่ายินยอมกับสิ่งนี้ก่อนว่าอย่างที่สองก็คือ อะไรวะ horizontal tango คืออะไร อันนี้ไม่รู้เราจุดๆได้ไหมอะไรเงี้ย เออถามนะ horizontal tango คืออะไรนั่นดิไม่รู้เหมือนกัน เออคือว่า ไม่รู้เหรอใช่ไหม จ้องแบบนานี้ใส่เรา ฉันก็ถอนหายใจไปหนึ่งที ฉันก็ทำท่าทำทาง ฮะ วะ อย่าบอก อ่าฮะ แล้วพอแบบเธอดูแล้วเธอเข้าใจแล้วเธอก็เขิน นาย เราจะดูอย่างทำอะไรกันอย่างนั้นทำไม โนสินะ นายจีบเขาเหรอ เออ ท่าทางฉันจะคิดเยอะคิดไกลไปนิดนึง เปลี่ยนเรื่องดีกว่า อันนี้เข้าใจใช่ไหมว่าเขาหมายถึงอะไร ฉันจะได้เจอเธออีกพรุ่งนี้มา นี่อยากเจอกันอีกเหรอ ก็น่าจะดีมากเลยนะ ถ้าได้เจอ นาย ฉันไม่ไปไหนหรอก จนกว่าปีศาจพวกนั้นน่ะ ที่ตามล่านายอยู่อ่ะจะถอยไป เอาเป็นว่าไม่ว่ามันจะได้อะไรออกมาเป็นผลสุดท้าย ฉันก็ชนะทุกอย่างใช่ไหม แต่ฉันอาจจะเปลี่ยนใจเธอได้ก็ได้นะ เขาก็ดูจ้องฉันนู่นนี่หน้าก็เนี่ยอย่างที่เห็น อ่าฮะ แต่ฉันก็หวังว่าเธอจะยิ้มแบบอย่างดีอย่างมั่นใจนะ แม้ว่า สิ่งที่ฉันทำออกไปมันน่าจะเป็นความตื่นตระหนกอยู่ข้างในมากกว่า หรือกลัวเธอปฏิเสธ เท่าที่ฉันรู้สึก ฉันก็เริ่มหาวแล้ว แล้วเขาก็ยิ้ม เหมือนง่วงแล้วนอนได้สักทีงี้ปะ หลับซะนะ ร่างกายอ่ะต้องการให้หลับให้พักผ่อนนะ ฉันก็เริ่มจะไม่ไหวจะลืมตาต่อแล้ว สัญญามานะว่าฉันจะยังเจอเธอพรุ่งนี้อ่ะ ฉันสาบานเลยจ้า หลับเรียบร้อย เอ้า จบอย่างนี้เลยเหรอ ก็คือไม่เขาไม่ได้บอกป้าว่าได้ตุ๊กตาหรือได้ตัวนี้มาจากไหนอะรู้แค่ว่าเขามาปกปักรักษาเราจากปีศาจแล้วก็เราก็หลับได้สักที ซึ่งหมดเนี่ย ถ้าเป็นไข้อยู่หรือป่วยอยู่อะ มันอาจจะแค่ว่าเป็นตุ๊กตาเฉยๆธรรมดาแล้วโดนพิษไข้ทำให้หลับหรือกินยาแบบอะไรอะแก้พงแก้แพ้ที่หมอให้มาเวลาเราป่วยอะ แล้วหลับก็ได้นะ <laughs> อาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะ เราไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่า angel คนนี้เขามีจริงไหมเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แต่เขาบอกว่าเขา inspiration by อะไรสักอย่างนะ กรที่แบบเป็นกรเด็กที่แบบว่า นางฟ้ามาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้เราอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งในที่นี้ก็คือ เขาเทียบว่าเป็นปีศาจเป็นอะไรสักอย่างแล้วเขาแบบพยายามเอาออกไปใช่ไหม ซึ่งในความเป็นจริงมันก็อาจจะหมายถึงว่าความเครียดความอะไรในชีวิตทั่วไปก็ได้ แล้วเราก็มีอะไรบางอย่างมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวที่ทำให้เราหลับลงสักที ประมาณนี้ป่ะ อันนี้ถ้าจะแบบว่าตีความแบบไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ โอเค ก็น่ารักดีนะคะ นึกว่าจะเป็นแนวไอ้นี่ซะอีก แต่น่ารักดีนะ แล้ววงเล็บว่าไม่รู้จริงไหม <laughs> เพราะจะหลอนยาหลอนไข้ไปเองก็ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเกมสั้น My Angel Can't Be This Beautiful นะคะสำหรับเกมนี้นะ วันนี้ไมรีนไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย